ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนอ่าเรามาหาเงินเข้ากับบัญชีของ TrueMoney Wallet ฟรีนะคน ใครที่ดาวน์โหลดแอปนี้มานะคนก็สามารถถอนเงินได้เลยนะคนอ่าประมาณนี้เลยเกมนี้เป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนะคนอ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูแล้วกันเนาะ อ่าเกมจะเป็นอย่างนี้นะคนใครที่เข้ามานะคนอ่าจะมันจะสอนให้เล่นอยู่นะคนให้มาตรงนี้ได้เลยเนาะมันจะมีเพชรอยู่ตรงนี้เนาะกดเข้าไปหนึ่งที อ่านี่นะคนมันจะมีคำว่ารับอยู่นะทุกคนอ่าตรงนี้เราสามารถ กรอกเบอร์มือถือทุกคนอ่าเบอร์ TrueMoney Wallet ของเราเข้าไปเนาะอ่าประมาณนี้เลย แล้วก็ถอนเงินออกไปนะทุกคนอ่านี่เงินก็จะเข้าตรงนี้ทุกคนนี่นี่ที่มีลูกศรบอกอยู่เนาะนี่ทุกคน หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาททุกคนก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเข้ามาเอาเงินฟรีกันได้นะทุกคนแอปพวกนี้เนาะอ่าแอปนี้ยังจ่ายอยู่นะทุกคนอ่าโอเคกดกลับไปในการถอนเงินของเขาทุกคนจะมี หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทถึง สามร้อย บาทนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยเราสามารถสะสมเพชรนะคนเพื่อไปแลกเงินเข้า wallet นั่นเองเนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกบัตรนะทุกคนอ่าบัตรพวกนี้มันไม่ได้นะทุกคนอ่าไม่แนะนำให้เล่นเนาะแล้วก็สินค้าเนาะอ่าตรงนี้จะเป็นสินค้ามันไม่ได้นะทุกคนโอเค ในการเล่นเกมของเขานะทุกคนก็เล่นง่ายๆเลยแบบเก็บสีนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยแล้วก็ตรงนี้นะทุกคนนี่นี่นี่ ตรงนี้ ให้กดเข้าไปหนึ่งที่นะทุกคนเล่นวันนี้ถอนพรุ่งนี้นะทุกคนก็ยังสามารถเล่นได้เนาะเน็ตค่อนข้างช้านะทุกคนนี่นะทุกคนผมมีเก้าสตางค์ <laughs> ผมก็เพิ่งเล่นไปนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยโอเคก็เล่นได้อยู่นะทุกคนตรงนี้แล้วก็ มันจะมีตรงนี้ด้วยนะทุกคนนี่นี่ที่เป็นรูปอ่ะกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะตรงนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะทุกคนนะถ้าใครอยากจะเอาไปเชิญเพื่อนเนาะในเฟซในไลน์ก็สามารถเอาไปแชร์ลิงก์ต่อแล้วก็เอาไปเชิญเพื่อนได้อ่ะประมาณนี้เนาะจะได้มาที่ ศูนย์จุดเก้า บาทนะทุกคนอ่ะ โอเคสำหรับการเล่นเกมทุกคนก็ให้กดไปเลยนะทุกคนอ่านี่เล่นง่ายๆนะคนแค่เราเก็บสีเนาะนี่เพชรที่ลอยไปลอยมานะคนก็สามารถเก็บเพื่อไปแลกเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้นะคนแต่ใครนะคนที่ถอนเงินเข้าไปแล้วนะคนถอนเงินออกไปนะคน หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทนะคนเงินจะยังไม่เข้านะคนอ่าต้องบอกก่อนนี่นี่ มันจะมีคำว่าด่านนะคนผมอยู่ที่ด่านสิบสองนะตอนนี้ ให้เล่นประมาณ ด่านที่สิบนะคนนะเล่นมาถึงด่านที่สิบเงินก็จะเข้า TrueMoney Wallet เลยนะคนอ่าประมาณนี้ก็เล่นไม่นานนะคนก็ประมาณ เอาสักห้านาทีแล้วกันเนาะอ่าประมาณห้านาทีนะคนเงินก็จะเข้า wallet เลยอ่ะเล่นง่ายๆนะคนมาเอาได้มาเอาได้นะคน ตอนนี้ยังจ่ายอยู่เนาะอ่านี่ก็เล่นอย่างนี้เลยนะคน อ่ะก็ข้ามไปด่านถัดไปเนี่ยเล่นง่ายเนาะสิบสามแล้วเห็นไหมเล่นง่ายๆนะคนนี่เก็บสี เอาไปเล่นดูทุกคนเกมนี้ เป็นเกมฟรีเนาะอ่ามันก็จะมีวงล้อสปินขึ้นมานะคนอ่ะถ้าหมุนได้เงินก็จะได้เงินถอนเงินเลยนะคนแล้วก็ถ้าใครได้เพชรก็สามารถเอาไปถอนเป็นเงินก็ได้เหมือนกันนะคนอ่าประมาณนี้มันมีโฆษณานะคนเกมพวกนี้อ่าบางทีเราไม่ได้กดดูนะคนโฆษณาก็เด้งเนาะอ่านี่เล่นแป๊บเดียวนะคนเห็นปะ ด่านสิบสี่แล้วนะคนแค่นี้เองนะคน แล้วก็ด้านล่างนะคนมันจะเป็นฟังก์ชันในการเล่นแบบนี้นะคนเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกัน อ่ะประมาณนี้นะคนระเบิดออกไปเนาะแล้วก็เก็บสีแบบนี้ เราสามารถเอามาทิ้งอย่างนี้ได้นะคนเนี่ยเพื่อเก็บสีเนาะ อ่ะเวลามัน มีด่านยากมันก็มีนะคนด่านยากก็มีด่านง่ายก็มีอ่ะเดี๋ยวผมกดไปให้มันเจอด่านยากๆก่อนนะคน อ่ะข้ามเนาะ อันนี้ก็ยังง่ายอยู่นะทุกคน เกมมันเล่นง่ายเกมมันเล่นง่ายแล้วก็วงล้อสปินมีเยอะมากนะคนเกมนี้ สามารถถอนเงินได้จริงโฆษณาก็มาแล้วนะคน <laughs> มันมีโฆษณาอยู่แล้วนะคนเกมพวกนี้เนาะอ่ะ ก็ข้ามได้หรือเปล่าตัวนี้น่าจะข้ามไม่ได้นะคนก็รอแป๊บเดียวเนาะ โอเค แล้วก็กดปิดไปนะคนในหน้านี้เนาะก็รอให้ มันขึ้นปิดก่อนอ่ะประมาณนี้กดปิดไปนะคนโอเค เอาไปเล่นดูทุกคนเกมนี้ ฟังก์ชันก็ไม่มีเยอะนะคนนะมันไม่ค่อยมีอะไรนะคนก็มีแค่นี้เองนะคนในการถอนเงินแล้วก็มีแค่การถอนเงินตัวนี้ตัวเดียวนะคนอ่ะสามารถเอาไปเล่นกันได้นะคน ก็ได้จริงอยู่นะคนโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคนก็มีเพียงเท่านี้นะคนอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.